สวัสดีครับ ผมช่างหมูแฮมวันนี้เรามาดูเสียง ลมเข้าในรถนะ ตัวนี้เป็น Benz C Class หรือ C Coupe C Coupe หลังจากผมไปวิ่งลองมาแล้วผมเจอเสียง มันมาจากทางนี้ มาจากหลังคาฮะ เสียงมันเข้าบริเวณนี้ แต่ไม่ใช่ซันรูฟนะฮะ เพราะผมมาตรวจสอบดูแล้วซันรูฟปกติ ปิดสนิทปกติหลังคาแก้วเนี่ย แต่มาเจอนี่ อยู่กระจกบำรุงหน้าเนี่ย เจ้ากระจกบำรุงหน้า ยางเขาเรียกว่ายางรอง ยางคิ้วยางกระจกบำรุงตัวบน มันผุเวลาลมอากาศมันวิ่งผ่านไป มันมีรูให้เข้ามันก็เลยดัง เคสนี้ต้องถอดกระจกออกมาเปลี่ยนนะ เดี๋ยวทำการแจ้งลูกค้าก่อน ว่าเราเจอแล้ว ถ้ารถใครมีเสียงเข้าตามหลังคารถก็ลองไปชะเง้อดูฮะของรถตัวเองฮะ เผื่อจะเจอ โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ